เช้านี้พี่เลพาไดมอนด์มาปลุกป้ามิวกัน กว่าจะได้ปลุกก็แวะข้างทางแวะนู่นแวะนี่เล่นนั่นเล่นนี่
ขึ้น เออ ขึ้น
มาเร็ว
เออเออจ้ากงก้อย
เร็ว
หืม
เดี๋ยวทำเร็ว อะไร ของใคร ของใคร
<laughs>
ของใครมัน
ของใครของใคร ไม่แขวน อย่าไปดึงปลาปลา ปลา ปลาปลาตากลม
ไปไหมเดี๋ยวไปเที่ยวไหมเดี๋ยว
ไปเร็วไปเร็ว บาย
โอเค
บาย เอาไปแล้ว
เอาเด็กเด็กเด็กเจอมัน
<laughs> บ๊ายบาย